สำหรับวันนี้ ก็จะขอแนะนำบรรดาท่านทั้งหลาย ในปฏิปทาการเข้าถึงพระอนาคามีเป็นอันดับที่สอง เพราะว่าในตอนต้นของบรรดาท่านพุทธบริษัท ทบทวนกำลังใจของท่าน ว่าองค์แห่งพระโสดาบันท่านมีครบแล้วหรือยัง นั่นก็คือการนึกถึงความตายเป็นปกติ เรานึกถึงความตายเป็นอารมณ์หรือเปล่า วันหนึ่งเรานึกถึงความตายกี่ครั้ง หรือว่าไม่เคยคิดเลย รายการที่สองจิตของเราประกอบด้วยความโลภผิดศีลผิดธรรมมาหรือเปล่า คำว่าผิดศีลผิดธรรมก็หมายว่าคดโกง ยื้อแย่งในอาชีพที่ไม่สมควร อันนี้มีบ้างไหม หวังประโยชน์ส่วนตนเป็นสำคัญ หวังความกอบโกยเป็นสำคัญ อันนี้มีไหม นี่ความจริงพระเราโอกาสมีน้อยในการกอบโกยแต่จิตไม่คิดนะมีบ้างไหม อยากจะร่ำอยากจะรวยอยากจะมั่งมีสีสุข อันนี้มีในอารมณ์จิตของเรามาหรือเปล่า นี่รายการที่สอง อารมณ์ของเราที่มีความพอใจในกามคุณ เห็นรูปติดรูปได้ยินเสียงติดเสียงกระทบกลิ่นติดกลิ่นกระทบรสติดรส กระทบสัมผัสติดสัมผัส อารมณ์จิตเกิดขั้วปฏิกามารมณ์คือในความสวยสดงดงามในเสียงเพราะในกลิ่นหอมในรสอร่อยในการสัมผัสระหว่างเพศ อารมณ์อย่างนี้มีในจิตเราหรือเปล่า ในรายการหนึ่งอารมณ์ติดจะมีความโกรธความพยาบาท มีความรู้สึกว่าคนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ดีคนนั้นคนโน้นก็ไม่ดี คนนี้มีจริยาอย่างนั้นเป็นที่ไม่สมควรคนนั้นมีจริยาอย่างโน้นเป็นอาการที่ไม่สมควร อันนี้มีในจิตของเราบ้างหรือเปล่า เมื่อได้การต่อไปเรามีความหลงไหลใฝ่ฝันในทรัพย์วัตถุทั้งหลาย หรือว่าสิ่งที่มีชีวิต ยังคิดอยู่ว่านั่นเป็นเรานี่เป็นของเราโน่นเป็นของเราอย่างนี้เป็นต้นมีบ้างหรือเปล่า ถ้ายังมีอยู่แสดงว่าเรายังดีไม่พอ ก็รวมความว่าเรายังไม่มีอะไรจะดีเลย ถ้าเป็นบุรุษก็ถือว่าเป็นโมฆะบุรุษ ถ้าเป็นสตรีก็ถือว่าเป็นโมฆะสตรี ทั้งนี้เพราะอะไรคำว่าโมฆะแปลว่าเปล่าหาประโยชน์อะไรไม่ได้เป็นคนที่หมด รวมความว่าหาความดีไม่ได้นั่นเอง เราไม่มีความดีเป็นเครื่องบรรจุไว้ในใจ เมื่ออาการอย่างนี้เป็นแค่อุปาทิกิเลสเบื้องต้นถ้าหากว่าจิตเรายังมีสภาวะคิดอยู่อย่างนี้ องค์สมเด็จพระชินสีห์กล่าวว่าอารมณ์ของเรายังไม่เข้าถึงสะเก็ดความดีของพุทธศาสนา แค่สะเก็ดมันยังไม่ถึง ที่ต่อมาเราก็พิจารณาว่า ความเคารพในพระพุทธเจ้าความเคารพในพระธรรมความเคารพในพระสงฆ์ ความเคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่หมายความว่าเราต้องปฏิบัติตามศีลวินัย และธรรมะที่เป็นด้านของความดีให้ทรงอยู่ อย่าลืมสำหรับท่านที่เป็นพระ สำหรับพระนั้นนี่ไม่ใช่ประนามกันนะ เตือนกัน จงอย่าทะนงตนว่าเป็นพระ ถ้าพระยังจะไม่สามารถรักษากรรมบท10ไว้ได้ แค่10ข้อเราไม่สามารถจะรักษาไว้ได้ ก็จะไปกล่าวอันใดถึงศีล227เพราะศีล227จะมีความละเอียดไปยิ่งกว่านั้น คือการเคารพในพระพุทธธรรมประสงค์เราย่อมต้องปฏิบัติในศีลบริสุทธิ์ ทรงคุณธรรมพิเศษที่เป็นตัวหล่อเลี้ยงคือพรหมวิหารสี่ แล้วก็ตัดอคติสี่ มีเทวตานุสติ มีอุปสมานุสติเป็นอารมณ์ นี่ก็หมายความว่า รวมความแล้วเราก็ต้องมีมรณานุสติกรรมฐานคือนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ นึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายอมรับนับถือคือปฏิบัติให้ได้ความดีทุกอย่าง ละความชั่วทุกอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงติเตียน แล้วก็การกระทำอย่างนี้ชื่อว่าเราเข้าถึงพระธรรมคือเคารพในพระธรรม แล้วก็ถือว่าเป็นการเคารพในพระสงฆ์ด้วยเพราะว่าพระสงฆ์นำเอาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาสอนพวกเรา แล้วก็ยอมรับนับถือแบบนี้การละความชั่วประพฤติความดีนั่นก็คือ การทรงศีลบริสุทธิ์จัดว่าเป็นความดีและละความชั่ว แล้วก็ทรงตัวอยู่ในด้านคำสอนนี้ทรงศีลบริสุทธิ์ก็ชื่อว่าศีลานุสติกรรมฐาน การเคารพในพระธรรมเรียกว่าธรรมานุสติกรรมฐาน การเคารพในพระสงฆ์เรียกว่าสังฆานุสติกรรมฐาน การทรงศีลบริสุทธิ์มัควังศีลชื่อว่าศีลานุสติกรรมฐาน ศีลจะทรงอยู่ได้เพราะอำนาจของพรหมวิหารสี่คือเมตตาความรัก กรุณาความสงสารถ้าเรารักเราสงสารเราก็นินทาใครเขาไม่ได้ เราเสียดสีใครเขาไม่ได้เรากลั่นแกล้งใครเขาไม่ได้ เราคิดประทุษร้ายใครเขาไม่ได้ถ้าเรารักจริงสงสารจริง นี่อารมณ์ของพรหมวิหารสี่นี่แล้วก็มีมุทิตามีอิจฉาริษยาบุคคลอื่นอุเบกขาวางเฉยในเมื่อกฎของกรรมเล่นงานบุคคลนั้น ถ้าเล่นงานเราเข้าเราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ พระต้องมีพรหมวิหารสี่เป็นอย่างเลวที่มีเป็นจิตประจำอารมณ์เป็นธรรมประจำจิต อย่าลืมนะ ว่าพระนี้ถ้าเรามีพรหมวิหารสี่ทรงตัวก็ถือว่าอย่างเลวยังไม่ถึงความเป็นพระ เป็นคนทำขั้นเลวของพระเท่านั้น เมื่อทรงพรหมวิหารสี่แล้วก็ต้องทิ้งอคติสี่ อคติก็หมายความเราไม่ลำเอียงเพราะความรักเราไม่ลำเอียงเพราะความโลภเราไม่ลำเอียงเพราะความโกรธเราไม่ลำเอียงเพราะความหลง นี่เป็นนั้นว่าเราไม่ลำเอียงเที่ยงทัน เราทรงใจไว้เป็นปกติ นอกจากนั้นก็มีเทวตานุสติกรรมฐานเป็นเครื่องควบคุมใจ ได้แก่หิริความละอายกับบาปความชั่วน่ะไอ้คำว่าบาปก็คือความชั่ว ชั่วที่คอยค่อนแคะคนนั้นบ้างติคนนี้บ้างเตียงคนนั้นบ้างเตียงคนนั้นบ้าง คอยอิจฉาริษยาเขาบ้างเขากีดกันความดีของคนอื่นบ้างอะไรนี้เป็นต้น เพื่อนอันว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราไม่ทำเราอาย อายแล้วก็เกรงผลของความชั่วนี้มันจะให้ผลเป็นทุกข์ถ้าเราเป็นอย่างนั้นจริงๆผลมันก็เป็นทุกข์ จงอย่าลืม ว่านี่ผมพูดกับท่านทุกองค์ และก็คนทุกคนไม่ใช่เฉพาะคนใดคนหนึ่ง และต่อไปอันดับหลังที่สุดก็มีอุปสมานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์ นั่นก็คือเราคิดอยู่เสมอว่าการทำความดีนี้ทั้งหมด เรากำหนดจิตไว้เฉพาะโดยอย่างยิ่งคือพระนิพพาน เราไม่ต้องการอะไรเลยสิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือพระนิพพาน เราทำทุกอย่างเพื่อนิพพานนิพพานเราจะไปได้ยังไงหนึ่งตัดความโลภโดยการให้ทาน ไม่ใช่ดึงความโลภมาในการกอบโกย ตัวนี้เป็นตัวที่สำคัญที่สุด สองตัดความหลงด้วยอำนาจของสองตัดความโกรธด้วยอำนาจของพรหมวิหารสี่ สามตัดความรักด้วยอำนาจอสุภสัญญา หรือว่ากายคตานุสติ สี่ตัดความหลงในการใช้ปัญญาพิจารณาไว้เสมอตามความเป็นจริงของโลก ว่าโลกทุกอย่างมันเป็นของไม่เที่ยง มันมีสภาพเป็นทุกข์แต่เราเข้าไปยึดถือมันและทุกสิ่งทุกอย่างของโลกมันต้องสลายตัว เราคิดว่าโลกนี้เราจะอยู่เป็นครั้งสุดท้ายเป็นปัจจัยของความทุกข์ช่างมัน เราอยู่แล้วเราก็จะไปไปคราวนี้เราจะไม่หันไม่กลับหันหน้ามามองโลกอีกทางที่เราจะไปก็นั่นก็คือพระนิพพาน อย่าลืมนะว่าคนที่มุ่งพระนิพพานตั้งใจพระนิพพานไม่ตั้งใจไปอบายภูมิ เขาคลายความโลภในการให้ทานไม่ใช่กอบโกย คลายความรักโดยการพิจารณาเห็นสภาวะของคนและสัตว์เต็มไปด้วยความสกปรกคืออสุภสัญญา คลายความโกรธด้วยการตัดอารมณ์อิจฉาริษยามีความเมตตากรุณาสงสาร ไม่ใช่เห็นคนอื่นเขาไหมคนนั้นเลวคนนี้เลวแต่เรา ถ้าเราคิดอย่างนั้นแสดงเราเลวกว่าเขามากนัก เพราะนั่นมันไม่ใช่เรื่องของเราเราเอาจิตเข้าไปยุ่งแสดงว่ากิเลสมันล้นจากใจมันถึงปาก ถ้าตัดความหลงก็ได้เราก็ตัดความหลง ไปด้วยการใช้ปัญญาหาความจริงนี่คนที่เขาจะไปนิพพานเข้าไปกันอย่างนี้ ถ้าเรามีความโลภเรามีความหลงในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส เรามีความโกรธความจำบัดมีอารมณ์อิจฉาริษยากับคนอื่นชอบเป็นทาชอบว่าร้ายเย้าเสียดสีคนอื่น นี่มันเป็นทางของนรก ไม่ใช่ทางของสวรรค์และไม่ใช่ทางเกิดมาเป็นมนุษย์ โอกาสที่จะเป็นมนุษย์อีกหลายแสนกัป โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าจิตถ้าร่างกายอยู่ในผ้ากาสาวพัสก็ไปใหญ่ ต้องจมปลังอยู่ในเวจีมหานรกสิ้นกาลนาน เป็นอันว่าอีกแสนกัปเราก็ยังไม่มีโอกาสได้พบองค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งนี้เพราะอะไรก็ยังเป็นเปรตอยู่บ้างเป็นอสุรกายบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างเป็นสัตว์นรกอยู่บ้าง ถ้าอาการอย่างนี้มีกับเราที่เราขาดทุนจัดว่าเป็นโมฆะบุรุษท่านผู้ชาย เราเกิดมาแทนที่จะทรงความดีได้กลายเป็นคนผู้เปล่าไร้ประโยชน์มีแต่โทษอย่างเดียว นี่ทบทวนอารมณ์จิตเบื้องต้นว่าจิตของเราทรงได้หรือเปล่าความดีที่กล่าวมาแล้วนี้ นึกถึงความตายไว้เสมอไม่ประมาทในชีวิต นึกถึงคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์ ใคร่ครวญศีลให้บริสุทธิ์ มีพรหมวิหารสี่ประจำใจ มีหิริและโอตตัปปะมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ จิตพอใจในการให้ทานการสงเคราะห์ เพราะเรารักคนและสัตว์เสมอกันสงสารคนและสัตว์เสมอกันปรารถนาจะเกื้อกูลให้มีความสุข นี่อารมณ์จิตอย่างนี้เรามีแล้วหรือยัง นี่เราก็ยังไม่พูดกันถึงฌาน การเข้าไปทำฌานและจิตทรงตัวนี้ยังไม่ใช่ของจริง แต่ว่าควรจะฝึกอารมณ์สมาธิเป็นการกำจัดอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิต แต่ว่าในขณะใดเรามีจิตคิดไว้เสมอว่าเราไม่ประมาทชีวิตว่าเราจะต้องตาย นึกถึงความตายขึ้นมาเมื่อไรก็คิดไว้ว่าเกิดมามันเป็นทุกข์ เราจะยอมรับทันทีคุณพระรัตนตรัยมีศีลเป็นต้น และเรามีอุปสมานุสติกรรมฐานเป็นสุดท้ายบังพระนิพพานเป็นอารมณ์จนกระทั่งจิตเอกคตอารมณ์อย่างนี้เขาเรียกว่าพระโสดาสกิทาคามี ถ้าระดับพระสกิทาคามีนี่ความโลภแหมเกือบไม่เหลือ ความรักในระหว่างเพศเกือบไม่เหลือ ความโกรธความพยาบาทเกือบไม่เหลือ ความหลงต่างๆมันก็เกือบไม่เหลือเหมือนกันมันบางลงไปมาก เมื่อจิตบางขนาดนี้แล้วเราก็นำจิตก้าวเข้าสู่ความเป็นพระอนาคามี ในสำหรับพระอนาคามีมีสังโยชน์สอง นั่นคือการตัดกามฉันทะโดยอำนาจจิตพิจารณากายคตานุสติ พิจารณาเห็นว่ากายของเรา เป็นสภาพไม่เป็นของสกปรกโสโครกเป็นชิ้นเป็นท่อนเป็นตอนไม่ใช่เป็นแท่งทิพย์ ร่างกายมีอาการ32คือแบ่งออกเป็น32ส่วน แต่ละส่วนก็ล้วนแล้วแต่ว่าเป็นของสกปรก ถ้าเป็นแล้วก็เป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้เป็นทุกขังมีเรายึดถือเกาะซึ่งมันแล้วก็มีความทุกข์ อนัตตามีการสลายตัวไปในที่สุด เราเห็นสภาพความจริงของขันธ์ห้าว่าเต็มไปด้วยความโสโครก เมื่อถ้าจิตเกิดความเบื่อหน่ายที่เรียกว่านิพพิทาญาณ ที่สำหรับสังโยชน์ที่สองของพระอนาคามีหรือว่าจัดเป็นสังโยชน์ที่ห้าในบรรดาสังโยชน์ทั้งหมด นั่นก็คือพยายามตัดปฏิฆะความกระทบกระทั่งจิต เมื่อมีอารมณ์มากระทบและความไม่พอใจเกิดขึ้น พระอนาคามีตัดตัวนี้ ตัดอารมณ์ที่เป็นอนิฏฐารมณ์ คืออารมณ์ที่เราไม่ชอบใจอย่างคนก็พูดคำหยาบ แสดงการหยาบแสดงการขัดใจ ให้เป็นที่ขัดเคืองของบุคคลธรรมดา ว่าอนาคามีตัดตรงนี้ออกเสีย คือมีอารมณ์จิตคิดเสมอว่าธรรมดาของสัตว์โลกเป็นอย่างนั้น ขึ้นชื่อว่าสัตว์ของโลกเอาอะไรจริงจังไม่ได้ ทั้งโลกของโลกมันเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ ในเมื่อสภาวะของโลกมันไม่เที่ยงวาจาของคนมันก็ไม่เที่ยง จริยาของคนที่แสดงออกกับเรามันก็ไม่เที่ยง ผู้คนคนเดียวกันวันนี้แสดงความรักพรุ่งนี้อาจจะแสดงอาการเป็นศัตรู เพื่อเอาความแน่นอนอะไรไม่ได้บางคนวันนี้เป็นศัตรูตัวร้ายกาจของเราแต่วันพรุ่งนี้อาจจะเป็นมิตรที่ดีก็ได้ เป็นอันว่าการแสดงความเป็นมิตรก็ดีการแสดงเป็นศัตรูก็ดีเราย่อมไม่ถือเอาเป็นสาระสำคัญ ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรทรงตัวมันเป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลก ทำใจสบายมีความรู้สึกอยู่เสมอว่า ชาวโลกทั้งหลายเต็มไปด้วยความโง่ และถือว่าจิตใจของชาวโลกคนของโลกโดยจิตใจก็เป็นของโลกด้วยคือเข้าไม่ถึงธรรม ย่อมมีอาการแสดงกายขึ้นลงอยู่ตามปกติหาความเที่ยงไม่ได้ ฉะนั้นจริยาใดที่เขาทำให้เป็นที่ขัดเคืองใจเราโดยปกติ เรามักจะโกรธไปสิ่งที่เขาทำเป็นที่ไม่ชอบใจเรา ให้เราแทนที่จะโกรธแล้วก็โยนความโกรธทิ้งไป เพราะว่าถ้าเราจะโกรธพระจันทร์และพระอาทิตย์เมื่อเวลาจะลับไป ในตอนเย็นพระอาทิตย์ลับไปแสงสว่างยกหมดไปสร้างความลำบากให้แก่ใจเรา เราต้องหาแสงสว่างอื่นมาแทนที่ เวลาตอนเช้าพระอาทิตย์ปรากฏมีเราก็ดีใจ ถ้าพระอาทิตย์จะลับไปเราก็โกรธพระอาทิตย์อันนี้ก็ไม่เกิดประโยชน์ เพราะยังไงไงตอนเช้าพระอาทิตย์ก็ปรากฏตอนเย็นพระอาทิตย์ก็ลับหายไปมันเป็นของธรรมดาอย่างนี้ เราจะไปนั่งโกรธดวงอาทิตย์ที่มันกำลังจะลับไปจะดีใจเมื่อดวงอาทิตย์ปรากฏ นั่นก็ไม่ใช่ของที่ทำอย่างนั้นเพราะธรรมดามันเป็นอย่างนั้น มีกฎธรรมดาที่ดวงพระอาทิตย์ลับไปถ้าเราไม่พอใจพระอาทิตย์ส่งปรากฏขึ้นเราดีใจ เป็นกิจที่ไม่ควรทำชั้นใดคือเป็นอารมณ์ที่ไม่ควรคิดชั้นใด จริยาของบุคคลทั้งหลายวาจาของบุคคลทั้งหลายที่สร้างความขัดเคืองให้เกิดกับใจเรา เป็นที่ไม่พอใจเราและเราขัดเคืองก็ไม่ควรจะมีอาการอย่างนี้ปรากฏเช่นกัน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนในโลกยังเป็น ทาสของกิเลสตัณหาอุปาทานและอกุศลกรรม ที่เขาสร้างความเป็นที่ไม่พอใจให้เกิดกับเราก็ลองคิดถึงว่าทั้งตัวเราก็แล้วกัน เราเคยคิดไหมว่าเราอยากจะสร้างความชั่ว อยากจะทำชั่วอยากจะพูดชั่ว อยากจะคิดชั่วแต่ความจริงตามความรู้สึกของเราไม่มีอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อเพราะอะไรเพราะถ้าเราทำความชั่วไปที่ไม่พอใจของคนอื่น เราก็เป็นศัตรูกับเขา เขากับเราก็ไม่มีความเป็นมิตรกัน คนเมื่อไม่มีความเป็นมิตรกันมันเป็นศัตรูกันก็ไม่เกิดความเดือดร้อน ดังนั้นคนทุกคนไม่ต้องการศัตรู แต่ว่าที่ทำไปอย่างนั้นก็เพราะเหตุรู้เท่าไม่ถึงการ เพราะอะไรเพราะว่ากิเลสความเศร้าหมองของจิตคือความโง่ของจิตเพราะกิเลสบดบังความฉลาด ตัณหาเป็นบันดาลให้เกิดความทะยานอยากให้สร้างความชั่ว พวกอุปาทานมันปิดบังความรู้สึกความรู้สึกดีผิดรู้สึก ผิดรู้สึกชอบเสียเห็นว่าการกระทำความชั่วเป็นของดี อกุศลกรรมเมื่อจิตมันสร้างมันมีกรรมอย่างนี้เพื่ออำนาจกิเลสปิดใจจึงสร้างความชั่วให้เกิดขึ้น นี่เป็นอันว่าคนทั้งหลายเพราะมีกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรมปิดบังใจจึงทำความชั่ว คนประเภทนี้เป็นคนที่น่าสงสารเพราะเขามีความทุกข์ในชาตินี้ต้องมีความทุกข์ในสัมปรายภพ ฉะนั้นพระองค์สมเด็จพระนราศพจะให้แก้ความรู้สึกตรงนี้ด้วยอำนาจพรหมวิหารสี่ จิตมีปกติคิดไว้เสมอว่าเราจะมีความรักความเมตตาบุคคลทั้งหลาย และสัตว์ทั้งหมด ถ้าเขาทำความผิดเราจะให้อภัย จะไม่มีความรู้สึกใดๆในการเป็นศัตรูกับเขา รายการที่สองแทนที่จะโต้ตอบด้วยการกระทำที่รุนแรง กลับให้อภัยคือมีความสงสารปรารถนาจะประคับประคองเขาให้มีความสุข แล้วเราจะไม่อิจฉาริษยาเขาเมื่อเขาได้ดีเราจะพลอยดีๆด้วยถ้าสิ่งใดเป็นกฎของกรรมยับยั้งไม่ไหวนั่นเราจะวางเฉย เพราะว่าเป็นเหตุสุดวิสัยที่เราจะช่วยได้นี่อย่างหนึ่ง นี่อย่างหนึ่งถ้าอารมณ์แห่งพรหมวิหารสี่เป็นที่ไม่ถูกใจเรา เพราะเป็นอารมณ์คิดจิตอาจจะสั้นบางจิตของบางคนต้องการอารมณ์ปัก ถ้าต้องการอารมณ์ปักพระพุทธเจ้าก็มีกรรมฐานให้ทำก็คือนั่นใช้กสิณสี่รายการและกสิณสีแดงกสิณสีเหลืองกสิณสีเขียวกสิณสีขาว อย่างใดอย่างหนึ่งทรงอารมณ์ให้เป็นสมาธิ กสิณสี่รายการนี้สามารถจะกดอารมณ์ที่เป็นโทสะพยาบาทคือความโกรธความพยาบาทปองร่างปองฐานให้พินาศไป แล้วหลังจากนั้นก็เอาไปทำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไกรคือสกายทิฏฐิ ได้แต่มาพิจารณาว่าเราก็ดีเขาก็ดีจะมานั่งโกรธก็เพื่อประโยชน์อะไร อัตภาพร่างกายของเรากับของเขามันก็ไม่ใช่มีใครเป็นเจ้าของ มันเป็นของกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรม ที่เราโกรธที่เราโกรธขันธ์ห้าของเขา เขาโกรธเราเขาแสดงการต่อเราก็แสดงต่อการขันธ์ห้าของเรา ที่เขามุ่งประทุษร้ายไม่มุ่งประทุษร้ายขันธ์ห้าไม่ใช่มุ่งประทุษร้ายเราคือจิต ฉะนั้นเราเชื่อองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรว่าร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เขาจะด่ากายเขาจะว่ากายเขาจะคิดประทุษร้ายกายก็เป็นเรื่องของเขาเราปล่อยไป ทำใจของเราให้เป็นสุขอรบรรดาพุทธบริษัท ความจริงวิธีนี้เราแนะนำกันมามากตำรับตำราก็มี แต่การเราพูดให้ฟังอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นหัวข้อเท่านั้น การจะเข้าถึงอารมณ์นี้ได้เพียงใดก็อยู่ที่การฝึกใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท โดยเฉพาะอย่างยิ่งการฝึกแบบนี้ให้ระงับการฟุ้งซ่านของจิตไว้ให้มากนั่นก็คือทรง อานาปานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์อรบรรดาท่านพุทธบริษัท ต่อที่นี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา